อินเดียเนี่ยกล้าพูดว่าประเทศตัวเองไม่มีสินค้าสวมสิทธิ์เนาะคุณสังกมาไปสหรัฐแต่ไทยเนี่ยไม่กล้าพูดแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราน่าจะมีเราคงมีสินค้าสวมสิทธิ์เยอะมากๆเลยค่ะ ขณะที่เมื่อสักครู่เรียนพูดถึงเรื่องชิปเนาะเราก็ช่วยแอบส่งชิปไปจีนนะมาเลเซียก็ด้วยใช่ไหมคะแต่เขามีการจัดการเรายังไม่มีการจัดการเรื่องแร่หายากเราก็ช่วย ส่งไปสหรัฐแอบส่งไปเหมือนกันนะคะก็เอามาจากทางจีนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปิดตาข้างหนึ่งของทางฝั่งจีนหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่มันก็ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละค่ะว่าไอ้เรื่องการบังคับใช้กฎหมายความหย่อนยานจ่ายตังค์ได้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องที่พอเป็นความหวังว่างนะคะก็อยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนาะเขาก็ทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยบอกว่าคือไอ้สู้กับทรัมป์เนี่ยในเรื่องภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งแต่เราก็ต้องจัดการภายในด้วยนะคะเขาก็เลยมีนโยบายที่เขาเรียกว่าจัดการดัมการดัมอะค่ะสู้ทรัมป์ สู้คือไม่ใช่ไปต่อสู้กับทรัมป์นะคะแต่เพื่อจะเอาผลงานเนี้ยไปให้เห็นว่าเฮ้ยเราจัดการอย่างจริงจังนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมทำอยู่เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องการปราบปรามกลุ่มอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่สร้างมลพิษโดยไม่ขออนุญาตอย่างถูกต้องนะคะไปตรวจสอบโรงงานอย่างเข้มงวดยกระดับการออกใบอนุญาตเพิ่มการควบคุมการจัดการกากอุตสาหกรรมแล้วก็ไปเช็คแหล่งแรงงานให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมทำอยู่เนี่ยก็คือไปดูตามโรงงานต่างๆนะคะคุณสังมาว่ามี สินค้าเถื่อนที่ไม่มีมาตรฐานมาดั้มในตลาดไทยแบบที่เราเจอไชน่าฟลุกเนี่ยนะคะแล้วก็ไปดูว่าพวกนี้แอบสวมสิทธิ์ไปเป็นของไทยอีกหรือเปล่านะคะซึ่งจากการติดตามเนี่ยทีมสุดซอยเขาก็ไปพบนะคะหลายโรงงานเลยค่ะคุณสังมามีทั้งปลั๊กพ่วงปลั๊กกลางสายไฟ
ค่ะ
power bank อันนี้นำมาขายถูกๆไม่มีมอก.บางยี่ห้อทำเนียนเนี่ยมีการแปะมอก.บ้านเราจริงไม่ใช่มอก.จริงนะคะที่สำคัญเนี่ยคือพวกนี้มันไม่ใช่แค่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่าเป็นของไม่มีคุณภาพแต่ว่าถ้าเราไปใช้ลองนึกถึงข่าวที่มันเป็นไฟไหม้เนาะปลั๊กอยู่ๆร้อนขึ้นมา power bank ระเบิดอะไรแบบนี้นะคะทางทีมสุดซอยเนี่ยเขายังพบว่าบางยี่ห้อเนี่ยนำเข้าทุกชิ้นส่วนมาประกอบเป็นรางปลั๊กไฟที่ไม่มีมาตรฐานแม้กระทั่งฉลากที่พันสินค้ายังนำเข้ามาจากจีนเลยนะคะแต่ติดตาม Made in Thailand ค่ะคุณสังมาแล้วก็ไปส่งนะคะงวดนี้เนี่ยทางทีมสุดซอยเขาก็เลยไปตรวจสอบอย่างจริงๆจังๆเลยนะคะเขาก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยคือไม่งั้นเราก็ยังจะถูกตราหน้าว่าเป็นประเทศที่เรียกว่า transshipment เนี่ยแหละค่ะนะคะก็ไอเปลี่ยนถ่ายผ่านลำอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อ้างอิง
สวมสิทธิ์สวมรอยอะไรต่างๆเนาะอืม
ใช่ใช่สวมสิทธิ์สวมรอยว่าเป็นของ ของประเทศไทยนะคะที่เขาไปตรวจ 3 จุดนี้มีอะไรบ้างนะคะเป็นโกดังของบริษัท TT1 Technology นะคะตั้งอยู่ในโครงการ CGT สารยาปาร์คอันนี้ก็พบเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายรายการแบบที่เรียนพูดมาเลยรวมทั้งหม้อทอดไร้น้ำมันพัดลมต่างๆนำเข้ามาจากจีนไม่มีมอก.ไม่ได้ขออนุญาตสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเลยอีกบริษัทหนึ่งนะคะก็คือบริษัท NTP Electronics 2019 อันนี้อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3 นะคะมีร้านค้าออนไลน์ด้วยชื่อ One Sam นะคะ ก็ไปพบ ว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานเลยนะคะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจ่ายไฟฟ้าสำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ตชุดสายพ่วงต่างๆอันนี้ก็ดำเนินการอายัดไว้อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยก็คือบริษัท MGT Intercorporation นะคะอันนี้เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่ามีการแปะป้ายทั้งหมดแล้วก็ส่งออกไปเป็นสินค้า Made in Thailand ด้วยนะคะตอนนี้คงต้องเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ช่วยกันดำเนินการค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่มาจากจีนนะคะที่เราต้องช่วยกันติดตามค่ะ